สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เอกมะขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้เจอเจอกันในค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โปรแกรมฟุตบอลวันนี้ยังมีให้คอบอลได้รับชมได้ลุ้นกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับ เป็นนัดที่ สามสิบหก เกมระหว่างบายาโดลิดกับบาร์เซโลนานะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงเหมือนเดิมนะครับ ฝากกันไว้ทุกคลิปทุกวันเลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า คอบอลแฟนบอลใครที่อยากจะเข้ามาสนทนาภาษาลูกหนังกับเอกม้าขาวนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันสามารถแอดไลน์มาที่ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ มีแอดนำหน้าด้วย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ สอบถามเรื่องราวของฟุตบอลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากคอบอลแฟนบอลเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ทั้งคู่นะฮะ เส้นทางค่อนข้างต่างกันครับ ทางด้านบายาโดลิดอยู่ในโซนท้ายตารางครับ ก็หลุนหนีตายอยู่เพิ่งเก็บไปได้ สามสิบห้า แต้มจากการลงเล่น สามสิบห้า นัดนะครับ เฉลี่ยเกมละหนึ่งนัด ส่วนบาร์ซ่าเนี่ยแชมป์ไปแล้ว แต่ก็ต้องเล่นให้มันครบโปรแกรมก็ดูแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าชื่อชั้นดูห่างกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะกับการลงเล่นเวลาเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ บาร์ซ่าดูดีกว่าเยอะ เกมของบายาโดลิดแพ้มา ห้า เกมติดนะครับ ผมตัดแค่ ห้า เกมแพ้รวดไม่ชนะใครเลยนะครับ ส่วนบาร์เซโลนาชนะ สามจาก ห้า เกมหลังนัดล่าสุดนะครับ แพ้คาบ้านกับโซเซดัด หนึ่งประตูต่อสอง แต่คู่นี้เวลาเจอกันในศึกลาลีกาสเปนเนี่ยก็ต้องบอกว่าบาร์ซ่าทั้งเหย้าทั้งเยือนเนี่ยเก็บชนะ ทางด้านบายาโดลิดได้ทั้ง ห้า เกมนะครับ ก็สถิติค่อนข้างดีกว่านะครับ มาวันนี้ผมโฟกัสไปที่ทีมเยือนบาร์ซ่าเลย ชื่อว่านักเตะเนี่ยอาจจะมีการ rotation แต่พวกเลวันดอฟสกี้นะครับ ลาฟินยา เดมเบเล่ บุสเกต แฟรงกี้ เดยองนะฮะรวมถึงทางด้านฟองเคเซ่พวกนี้ก็พร้อมที่จะลงสนาม ถึงแม้ว่าจะเยือนแต่สถิติเดิมๆค่อนข้างข่มและที่สำคัญผมว่า บายาโดลิดเร่งไม่ขึ้นครับ เกมที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่าศักยภาพของบายาโดลิดเนี่ยก็มีโอกาสตกชั้นสูง ถ้าเทียบกับทางฝั่งของบาร์เซโลนาสำรองสำรองก็ยังมีทีเด็ดอยู่อันซูฟาติ เฟอร์รันตอเรส พวกนี้ก็พร้อมที่จะเป็นตัวสอดแทรกเป็นตัวทีเด็ดให้กับทางด้านบาร์เซโลนานะครับ ก็คงไม่อยากจะสะดุดหรือแพ้ สอง เกมติดนะครับสำหรับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาวันนี้ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าน่าจะมีทีเด็ดที่ขาดมากพอนะครับที่จะสามารถบุกไปชนะบายาโดลิดได้นะครับ วันนี้ผมชอบแล้วก็เชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งฝากไว้ด้วยนะครับ ทางด้านเรอัลโซเซดัดวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับอัลเมเรีย โซเซดัดยังลุ้นพื้นที่ top four อยู่นะครับ วันนี้ชนะโอกาสที่จะไปลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าก็ค่อนข้างสูง แล้วก็เจอกับทีมที่ไม่ได้แกร่งมาก ผมเชื่อว่าวันนี้การเล่นในบ้านของโซเซดัดน่าจะผ่านอัลเมเรียไปได้แบบสบายๆนะครับ วันนี้เชียร์ทีม top four ทั้งคู่นะครับ บาร์เซโลนากับเรอัลโซเซดัดนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาสนทนาภาษาลูกหนังกับเอกม้าขาวนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ